มะพร้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีอยู่มากในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร อันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านหนองเรือ หนึ่งในโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการเวลาเรียนตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท โดยมีการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ทรัพยากรที่มีในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงเกิดเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำกะลามะพร้าวมาประยุกต์เป็นเครื่องมือในการออกกำลังกาย ผ่อนคลายและบำบัด ในชื่อกิจกรรมกะลาบำบัด
การนำส่วนประกอบของมะพร้าวมาส่งเสริมสุขภาพ เป็นการทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการดูแลสุขภาพทำให้นักเรียนผ่อนคลาย และเกิดความสนุก นักเรียนมีความสุขมากในการเล่นกะลาบำบัด
โรงเรียนเนี่ยต้องการให้คุณครูและนักเรียนออกกำลังกายในตอนเช้า เราจะใช้อะไรในการออกกำลังกายเพื่อสร้างเป็นเครื่องออกกำลังกายขึ้นมา จึงเกิดกะลานวดฝ่าเท้าแล้วก็กะลาชักค่ะ
เราสองคนทำเครื่องนวดฝ่าเท้าค่ะ
เราสองคนทำกะลาชักค่ะ
กะลาจะมีอยู่สองแบบค่ะ แบบมนๆกับแบบนูนๆค่ะ แบบมนๆก็จะเหมาะสำหรับการนวด ส่วนแบบนูนจะเหมาะสำหรับการกดจุดค่ะ
เป็นการจุดประกายความคิดทำให้เขาเห็นคุณค่าของวัตถุดิบธรรมชาติ สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ทำให้เด็กภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถต่อยอดใช้เป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมของเขาในอนาคตได้
นำความรู้ที่ได้ไปทำเครื่องออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายสุขภาพค่ะ
นำออกไปส่งขายได้ค่ะ เป็นอาชีพเสริมในเวลาว่างค่ะ นำมาทำเป็นอาชีพหลักเพื่อหล่อเลี้ยงชีพได้ค่ะ